อัปเดตพิกัดที่จอดรถโซนพิเศษสำหรับสมาชิก ONESIAM Black Titanium Plus และ Titanium ที่ Siam Paragon และสยามคาร์ปาร์คฉบับปี 2025 สำหรับที่ Siam Paragon ใครที่เป็นสมาชิก ONESIAM Black สามารถขับรถมาจอดได้ที่ Reserve Parking ชั้น B1 แค่ขับรถมาที่ Siam Paragon ตรงเข้ามาผ่านหน้าโรงแรมสยามแคมปินสกี้แบงคอกแล้วเลี้ยวขวาเข้ามาในที่จอดรถ Siam Paragon ขับลงมาที่ชั้น B1 ตรงมาที่บริเวณเสา J15 แล้วแสดงสถานะสมาชิกบน ONESIAM SuperApp ให้กับเจ้าหน้าที่ก็เข้าจอดได้เลยสำหรับสมาชิก ONESIAM Black และ Titanium Plus สามารถขับรถมาจอดได้ที่โซนซุปเปอร์คลับชั้น G เข้ามาในที่จอดรถ Siam Paragon จากนั้นขับตรงเข้ามาเรื่อยๆ ก็จะพบกับป้ายซุปเปอร์คลับโซน ตรงเข้ามาในที่จอดรถ แล้วแสดงสถานะสมาชิกบน ONESIAM SuperApp ให้กับเจ้าหน้าที่ก็เข้าจอดได้เลย และสำหรับสมาชิก ONESIAM Black Titanium Plus และ Titanium สามารถขับรถมาจอดได้ที่โซน Valet Parking ชั้น B1 เข้ามาในที่จอดรถ Siam Paragon ขับลงมาที่ชั้น B1 แล้วเลี้ยวขวา ตรงมาจนสุดทางแล้วเลี้ยวซ้ายก็จะเจอป้ายโซนจอดรถ Valet Parking ตรงเข้ามาจอดที่หน้าเคาน์เตอร์แล้วแสดงสถานะสมาชิกบน ONESIAM SuperApp ให้กับเจ้าหน้าที่ พร้อมรับบัตรบริการจอดรถ เจ้าหน้าที่ก็จะนำรถไปจอดให้ เพียงเท่านี้ก็ไปกินไปช็อปกันได้อย่างสบายๆสำหรับที่สยามคาร์ปาร์คสมาชิก ONESIAM Black Titanium Plus และ Titanium สามารถขับรถมาจอดได้ 2 จุด จุดที่ 1 Valet Parking ชั้น GB แค่ขับรถเข้ามาที่อาคารสยามคาร์ปาร์ค ขับมาที่ชั้น GB ตรงเข้ามาจอดที่หน้าเคาน์เตอร์ แล้วแสดงสถานะสมาชิกบน ONESIAM SuperApp ให้กับเจ้าหน้าที่ พร้อมรับบัตรบริการจอดรถ เจ้าหน้าที่ก็จะนำรถไปจอดให้ หรือจะขับรถเข้าจอดเองก็ได้ และจุดที่ 2 Reserve Parking ชั้น MB แค่ขับรถเข้ามาที่อาคารสยามคาร์พาร์ค วนรถขึ้นมาที่ชั้น MB แล้วแสดงหน้าสถานะสมาชิกบน ONESIAM SuperApp ให้กับเจ้าหน้าที่ก็เข้าจอดรถได้เลย และสะดวกสบายสุดๆสำหรับใครที่นำรถมาจอดที่ Siam Paragon และสยามคาร์ปาร์คสามารถสแตมป์บัตรจอดรถด้วยตัวเองได้ง่ายๆ เพียงเข้าไปที่ ONESIAM SuperApp กดที่ไอคอนสแตมป์บัตรจอดรถหรือ e-parking กดปุ่มและสแกน QR code บัตรจอดรถ เพียงเท่านี้ก็เรียบร้อย ไม่ต้องเดินตามหาจุดสแตมป์บัตรจอดรถให้เหนื่อยอีกต่อไป สิทธิพิเศษดีๆสำหรับสมาชิก ONESIAM ยังมีอีกเพียบ เช็คสิทธิพิเศษของคุณได้ง่ายๆที่นี่ สแกน QR code เลย